โรงเรียนบ้านห้วยหินขาว มิตรภาพที่ สองร้อยสิบสาม ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลพึ่งรวง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรี เขตหนึ่ง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เก้าสิบสาม คน มีผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเอ็ด คน ภายใต้การบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยมีนาย pichet saithanoo เป็นผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านห้วยหินขาวมิตรภาพที่ สองร้อยสิบสาม มีวิสัยทัศน์คือ สถานศึกษามีคุณภาพได้มาตรฐาน อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น พัฒนาทักษะงานอาชีพ สืบสานความเป็นไทย มีความปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านห้วยหินขาว มิตรภาพที่ สองร้อยสิบสาม ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาสถานศึกษา ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน น่าทำงาน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวน ห้า ด้าน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านนโยบาย โรงเรียนบ้านห้วยหินขาวมิตรภาพที่ สองร้อยสิบสาม ได้ดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีการประชุมครูและคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อวางแผน กำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ และเป้าหมายในการพัฒนาสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน โดยมีโครงการ กิจกรรม ที่มุ่งส่งเสริมในการพัฒนา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบ ชุมชนและองค์กรต่างๆ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม ด้านที่สอง ด้านกายภาพ โรงเรียนได้ดำเนินการบริหารจัดการบริเวณโรงเรียนโดยรอบ ให้มีรั้ว ถนนทางเดิน สนามกีฬา สนามเด็กเล่น รวมทั้งการวางผังอาคารเรียนให้มีความสะดวก ปลอดภัย และใช้พื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ได้แก่ อาคารเรียน อาคารประกอบ ห้องพิเศษ ห้องสำนักงาน โรงอาหาร ห้องผู้อำนวยการ ห้องสมุด ห้องพยาบาล รวมทั้งห้องสุขาครูและนักเรียน มีความสะอาดเป็นระเบียบ โรงเรียนบ้านห้วยหินขาวมิตรภาพที่ สองร้อยสิบสาม มีสภาพแวดล้อมและบรรยากาศภายในโรงเรียน เหมาะแก่การเรียนรู้ มีความสวยงาม ร่มรื่น มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น แปลงพืชผักสวนครัว รูปปั้นนักวิทยาศาสตร์ ภาพวาดคำขวัญจังหวัดสระบุรี อีกทั้งยังมีสถานที่พักผ่อนให้บริการแก่นักเรียนในยามว่าง ในการบริหารจัดการห้องเรียน ครูประจำชั้นหรือครูผู้รับผิดชอบห้องพิเศษต่างๆ ได้ดำเนินการจัดป้ายความรู้ ป้ายสถิติจำนวนนักเรียน ป้ายสมาชิกภายในห้อง มีมุมความรู้ มีสื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัย เหมาะสมกับนักเรียนแต่ละระดับชั้น จัดบรรยากาศภายในห้องให้มีความสว่าง อากาศถ่ายเทสะดวก เย็นสบาย มีป้ายสถาบันของชาติ ครบทั้งสามสถาบัน ตลอดจนมีการจัดแสดงผลงานของนักเรียนที่เป็นปัจจุบัน ด้านที่สาม ด้านความปลอดภัย ด้านความปลอดภัย ทางโรงเรียนจัดทำคู่มือ มาตรการป้องกันความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยได้ติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิง ประจำอาคารเรียน มีการติดตั้งระบบไฟฟ้าที่ปลอดภัย มีครูเวรประจำวัน ดูแลนักเรียนอย่างทั่วถึง มีการกำหนดจุดในการรับส่งนักเรียน จัดทำที่ระบายน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมขัง มีป้ายบอกเวลาเปิดปิดประตู อีกทั้งยังมีการตรวจวัดอุณหภูมินักเรียน เพื่อการคัดกรองก่อนเข้าบริเวณโรงเรียน มีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นสำคัญ ด้านที่สี่ ด้านการจัดกิจกรรมส่งเสริม การมีสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนในโรงเรียน โดยมีการจัดกิจกรรมการแยกขยะและเพื่อการขายในกรณีที่ขยะเป็นขวดพลาสติก มีกิจกรรมรณรงค์ให้มีการใช้พลังงานอย่างประหยัด นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้เล็งเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อม จึงจัดให้มีการสอดแทรกความรู้บูรณาการ โดยกำหนดกิจกรรมปลูกต้นไม้ในวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ทั้งในบริเวณโรงเรียนและบริเวณวัดห้วยหินขาว เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีความรักหวงแหนธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านที่ห้า ด้านพฤติกรรมของบุคลากรในโรงเรียน ผู้บริหาร ครู และบุคลากร เป็นผู้ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีจิตสาธารณะ ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ตัดสินใจโดยใช้เหตุผล มีความรักความสามัคคีในองค์กร บุคลากรทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ด้วยความสมัครใจ นักเรียนมีระเบียบวินัย พูดจาไพเราะ สุภาพอ่อนหวาน แต่งกายสะอาดเรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบของทางโรงเรียน ทั้งนี้ เพราะคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองและชุมชน ได้ให้ความสำคัญและร่วมมือกับทางโรงเรียนเป็นอย่างดีในทุกๆด้าน ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนนักเรียนของโรงเรียนบ้านห้วยหินขาวมิตรภาพที่ สองร้อยสิบสาม ต่างมุ่งมั่นพัฒนาการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ คือ สถานศึกษามีคุณภาพได้มาตรฐาน อ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น พัฒนาทักษะงานอาชีพ สืบสานความเป็นไทย มีความปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง